และนี่คือเทคนิคการปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการลดพุงจะกดนิ้วทำไม สภาพแวดล้อมก็อิงมาจากคนรอบข้างครอบครัวหรือเปล่าเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยรวมไปถึงตู้เย็น <laughs> อาหารการกินมีอะไรวางอยู่บนโต๊ะบ้างขนมหรือเปล่าหรือชานมไข่มุกไปแก้สิ่งนี้ไปค่อยๆปรับจากขนมไร้สาระขนมขยะที่เราชอบซื้อมากินเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะค่อยๆลดลงซื้อมาแช่ลดลงโดยการเพิ่มสิ่งที่มันมีประโยชน์เข้าไปก็เป็นพวกอาหารที่มีประโยชน์ไม่ขอพูดนะอาหารไหนก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์แล้วกันก็เติมเข้าไปในตู้เย็นอะไรที่วางอยู่จากเห็นว่ามันคือขนมขยะก็ไปเปลี่ยนซะหยิบไอ้นั้นออกไปโยนทิ้งหรือก็กินให้หมดก่อนก็ได้แล้วก็เอาอาหารที่มันดีๆเนี่ยเอาไปเสริมเอาไปเสริมเอาไปเสริมทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ยากที่สุดเลยแหละมันคือเรื่องของคนรอบข้างเพื่อนครอบครัวไปบอกให้เขาเข้าใจซะเดือนนี้3เดือนนี้ผมมีเป้าหมายในการลดหน้าท้องผมมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักอยู่ดังนั้นถ้าเกิดจะไม่ช่วยก็อย่าพูดตัดกำลังใจจริงๆก็ไม่ต้องพูดตรงแบบผมก็ได้นะแต่หมายถึงแบบไปบอกเขาให้รู้เท่านั้นเองว่าเป้าหมายของเราคืออะไรถ้าเกิดเขาเข้าใจเขาก็จะคอย support ให้เราก็จะเติมอาหารดีๆให้เราก็จะปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อรวมไปถึงเป็นเพื่อนที่คอยบอกคุณว่าเฮ้ยกินไม่ได้นะอันนี้มึงเพิ่งกินไปเองเมื่อวานเดี๋ยวก็อ้วนหรอกมึงอยากลดความอ้วนไม่ใช่เหรอพุงอ่ะอยากลดไม่ใช่เหรอก็จะมีคนคอยบอกแบบนี้ให้ไม่ดีละนี่คือเทคนิคในการปรับสภาพแวดล้อมเบื้องต้นโอเคไหมนะ